หลวงพ่อก้อง หลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนะครับ ปี 2490 เป็นปีที่ท่านมรณภาพ ที่อายุ 85 ปีครับ หลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนะครับ อันนี้ด้านหลังครับ หลวงพ่อแช่มวัดตาก้องครับ หลวงพ่อแช่มวัดตาก้อง นั่งบนปืนไขว้ครับ หลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนครปฐมครับ หลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนี่ เป็นศิษย์รุ่นเดียวกับหลวงพ่อเต๋กองทองวัดสามงามนครปฐมเหมือนกันครับ ทั้งสองรูปนี้เป็นศิษย์หลวงพ่อทาวัดเพนียงแตกอีกทีนะครับ หลวงพ่อทาวัดเพนียงแตกก็เป็นพระที่อยู่นครปฐมเหมือนกันครับ ครับ อันนี้หลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนะครับ เป็นรุ่นหูเดี่ยวครับ ส่วนองค์นี้คือหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน พิมพ์จอบเล็กครับ รุ่นพิเศษครับ <coughs> องค์นี้บูชา <coughs> ที่ 800 เหมือนกับหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องเหมือนกันครับ อันนี้ด้านหลังครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานแล้วก็พิจิตรครับ อันนี้ด้านหน้าครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานพิจิตรครับ พิมพ์จอบเล็ก พิมพ์จอบเล็กครับ รุ่นพิเศษครับ เป็นเหรียญหล่อ เป็นเหรียญหล่อโบราณนะครับ บูชาที่ 800 ครับ เหมือนราคาเดียวกับหลวงพ่อแช่มวัดตาก้องนะครับ สนใจติดต่อ 0861660611 นะครับ หรือ ID ไลน์ก็ได้ครับ เบอร์นี้เบอร์เดียวกันครับ ขอบคุณครับ